สวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตรที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สวัสดีทุกท่านทุกคนทั่วไทยนะครับ ก่อนอื่นเข้ามาแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันนะครับกับช่องเล็กๆแห่งนี้นะ ร่วมกันเผยแผ่บารมีหลวงปู่ทิมอิสริโก ร่วมกันศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปเนาะ ท่านที่เข้ามาแล้วก็ ชม เพื่อความบันเทิงนะทุกท่านทุกคนนะครับ ใช้วิจารณญาณในการรับชม นะครับศึกษากันไปดูกันไปครับ เดี๋ยวนี้มีหลายเพจหลายกลุ่มหลาย รูปแบบ เพราะฉะนั้นเรา ชอบแบบไหนศึกษาแบบไหนก็ว่ากันไปตามนั้นนะครับ ภายใต้ ความศรัทธาเดียวกันครับกัลยาณมิตรทุกท่านทุกคนเนาะ วันนี้มีอะไรมาให้ดูนะวันนี้มี มาให้เปรียบเทียบในเรื่องของพระขุนแผนผงพรายกุมาร พิมพ์เล็กนะพิมพ์เล็กนะครับเอามาให้ชมเป็นบางส่วน นะครับเอามาให้ชมเป็นบางส่วน เดี๋ยวนี้ รู้สึกจะสับสนกันอยู่นะครับว่าเอ๊ะ แบบนี้ เขาเรียกอะไรนี่ครับ ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไร มีลักษณะแบบนี้นะ เดี๋ยวขออนุญาตปรับแสงสักหน่อยครับ เนี่ย ถ้าเป็นแบบนี้เขาเรียกอะไร ดูขุนแผนองค์เล็กนะครับนี่ ตัวนี้บังคับพิมพ์เส้นบังคับพิมพ์ครับ แบบนี้เขาเรียกอะไร ครับ แบบนี้เขาเรียกว่าห่อนะครับผม เขาเรียกว่าห่อทอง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 คำนะครับห่อแผ่นทองคำนะครับเป็นทองคำที่แผ่นรีดเนาะรีดบางแล้วก็มาห่อ อันนี้เขาเรียกห่อนะครับข้างหลังก็จะเป็นยัน ลักษณะการห่อ นะครับมันก็จะมีแบบนี้ นะด้านหลังด้านเดียว แล้วก็อีกอันก็ห่อทั้งองค์เลยนะครับหลายคนหลายท่านคงจะเห็นแล้วล่ะ เขาเรียกว่าห่อทั้งองค์นะครับห่อทั้งองค์นะห่อทั้งองค์ครับ อันนี้ออกโทนสีน้ำตาลนะครับขาวๆน้ำตาลนะครับ อันนี้ออกโทนเขียว ครับผมออกโทนเขียวครับ ยันมันก็จะมียันแตกกับยันเต็มนะครับ นี่ ยันเต็มครับผิวสวยวันณะสวยนะ บอลแทรกซึมอยู่เนื้อข้าวเหนียวสุกครับ เป็นบล็อกวัดนะครับพิมพ์ทั่วไปนะไม่ใช่พิมพ์นิยมตัวพิมพ์นิยมเขาจะมีของเขาอีกอันนึง ไม่ต้องไปพูดถึงนะครับตัวนี้ นี่ครับเขาเรียกว่า ห่อนะครับ เขาเรียกว่าห่อทองครับ มีทั้งขุนแผนพิมพ์ใหญ่มีทั้ง รูปหล่อ ที่เป็นก้นทองคำ มีทั้งกริ่งนะครับที่เป็นก้นห่อทองคำแบบนี้ มันจะมีอยู่สองอย่างนะ แต่ตัวที่ได้รับความนิยมมากคำว่านิยมก็คือมันสวยนั่นแหละ จะเป็นแบบปิดทองคำนะครับปิดทองคำเช่นเดียวกับกริ่งใหญ่กริ่งชินบัญชร นะอ้าวตอนนี้เราดูห่อ ไปก่อนนะครับ นี่วรรณะขุนแผนนะครับขุนแผนพิมพ์เล็กครับ ว่ากันว่าขุนแผนพิมพ์เล็กก็จะเป็นของสุภาพสตรีและเด็กนะ ส่วนพิมพ์ใหญ่นั้นจะเป็นของสุภาพบุรุษนะครับแล้วก็ ผู้หลักผู้ใหญ่ นะผู้ใหญ่เอาไว้ใช้ห้อยเอาไว้แขวนเนาะ นะอาจจะเกี่ยวข้องกับไซส์ก็ด้วยนี่แหละนะครับ แต่เอาเข้าจริงๆก็ใช้ได้หมดนั่นแหละทั้งชายและหญิงนะครับเอาอยู่ที่ความชอบความพอใจ นะครับนี่ครับผม แผนพิมพ์เล็กครับอันนี้ยันเต็มยันเต็มซุ้มเต็มครับซุ้มเต็ม โอเคนะครับผมอันนี้เขาเรียกว่าห่อทองครับ นี่ครับเขาเรียกว่าห่อทองครับ ก็จะเป็นทองคำแท้นะ ก็หลายคนหลายท่านถ้าอยู่ใกล้ในส่วนที่เขารับตรวจค่า ก็ไปวัดค่าก็จะอยู่ที่ 56 57% 55 56% เลยทีเดียว เนาะเอ้าอันนี้คือห่อทองนะทุกท่านทุกคนนะครับผม หรืออย่างเช่น เดี๋ยวเปรียบเทียบให้เห็นเราจะเห็นภาพชัดเจนขึ้นไปอีกเนาะ ในห่วงเวลานี้ไม่ค่อยได้ลงเท่าไหร่นะครับผมในเรื่องของคลิปนะ ก็สลับวันก่อนก็ลงในเรื่องของการขอขมากรรมการแก้กรรมว่ากันไปนะครับก็หลายคนก็ ตัวแอดมินเองก็มีความชอบนะครับศึกษาด้านนี้อยู่พอสมควรนะครับแล้วก็เป็นพราหมณ์พิธีด้วย ท่านใดยังไงอยากจะให้ไปช่วยเหลือก็ทักกันเด้อ นี่ครับอันนี้ก็ห่อทอง แล้ววันนี้ก็มีหลายคนทักสับสนแล้วเรียกจะเรียกห่อทองหรือ อะไรดีนะครับเรียกห่อทองนะ บางคนเขาก็เรียกหุ้มเอา เขาเรียกห่อทองครับ มันก็จะมีห่อแบบนี้กับห่อเต็มเลยนะ สำหรับขุนแผนพิมพ์เล็กเมื่อสักครู่แต่อันนี้เอามาให้เห็นเป็นรูปหล่อเหมือนหลวงปู่ทิม นี่ครับ ห่อทองคำนี่ครับเอามาให้ชม จะได้เปรียบเทียบกัน มันมองไม่ค่อยชัดดูตาเปล่านี่แหละไม่ต้องลงกล้อง ตามนี้นะครับผม นี่ก็จะมีจานทั้งที่เป็นยัน 5 และก็ยัน 3 นะครับเอาชัดเจนมากขึ้นนะครับห่อทอง นะห่อทองห่อทอง หรือ แบบนี้ก็ห่อทองเหมือนกันนี่ครับนี่แบบนี้ก็ห่อทองครับ ก็จะเป็นช่วงสุดท้ายแล้วครับสุดท้ายของ15ลักษณะหรือสุดท้ายของการห่อทองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะ นี่ครับห่อทองครับ ปิดแบบนี้นะครับปิดแบบนี้นะครับห่อทองห่อทอง อันนี้เป็นพายคู่นะครับสวยจัดมากครับนี่นะ โอเคนะเอา ศึกษาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันไปครับทางรอดต้องศึกษา ก็ใช้วิจารณญาณในการ รับชมศึกษากันไปนะชมเพื่อความบันเทิงประมาณนั้นเลยเด้อ เอาละมันมีอันหนึ่งคราวนี้ครับ พอจะเหลือๆให้เห็นเป็นตัวอย่างได้บ้างครับเอานี่ครับ ตัวหน้าขุนแผนตัวพิมพ์ของเขาก็จะต่างกันอยู่นะครับผมไม่เหมือนกันนะครับ เขาก็ตีไป15ไปหา16เลย นี่ครับ นี่ครับดูเนื้อนะครับเนื้อข้าวเหนียวสุกสวย ก็ให้เข้าใจกันไปตามนี้นะครับดูมวลสารนะครับมวลสารวาระนี้เขาจะมีเป็นเอกลักษณ์ มีทั้ง ปฐวีธาตุก็มีนะครับมีทั้งเพชรทั้งพลอย มีทั้งพลอยครับมีทั้งพลอย แล้วเนื้อเขาหนึบมากสวยมากจัดมากครับมีมวลสารเยอะเลย เช่นเนื้อเขียวเนี่ยก็จะมีเนื้อขาวเนื้อแดงเนื้อดำอะไรปนๆกันอยู่มาดูด้านหน้าบ้างนะ นี่ครับพิมพ์เขาจะต่างกันอยู่นะ นี่ดูมวลสารครับ ไล่กันเลยครับสร้างไล่กันไล่กันนะครับ แต่เอามาเปรียบเทียบที่ปิดทองข้างหลังให้ดูนี่ครับอันนี้ก็เป็น อันนี้เขาเรียกว่าปิดทองครับไม่ใช่ห่อทอง เนาะ นี่ครับ ใครที่ได้ตัวนี้ไปก็ยินดีครับ เอาไปเลี่ยมแขวนขึ้นคอไม่อายใครครับ ดูด้านข้างครับนี่ครับเขาจะไม่เหมือนกันนะ จะว่าหนากว่าก็ใช่นะครับนี่ครับผม นี่ครับปิดทองก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เอา เดี๋ยวเลี่ยงแสงสักหน่อยนี่ครับปิดทองครับ ดูเห็นไหม เดี๋ยวผมจะลงไม่ต้องใช้กล้องดูสิลองซูมๆเข้ามาสินี่ครับนี่นะ นี่ครับปิดทองก็จะเป็นนี้ทองคำแท้นะ นี่ครับแบบนี้ครับอันนี้เขาเรียกปิดทองครับไม่ใช่ห่อทอง ถ้าเป็นกริ่งชินบัญชรก็จะเป็นกิ่งใหญ่นะครับที่ปิดทองแบบนี้ เนี่ย มันจะต่างกันเอา ดูใกล้ๆกันเลย ดูใกล้ๆกันเลย ตัวองค์พระขุนแผนเองก็ต่างกันดูความหนานะครับดูนะครับนี่เขาห่อทอง องค์นี้ห่อทอง องค์นี้ปิดทองครับเห็นไหม ต่างกันนะครับต่างกันนะครับ นี่เลย ครับส่วนจานก็เหมือนกันครับจาน3บ้างจานยัน5บ้างนะครับ นี่นะอ่ะมาเดี๋ยวดูองค์ใหม่เดี๋ยวมาดูองค์ใหม่กัน ดูองค์ใหม่สิ ดูองค์นี้เนื้อเหลืองนะเนื้อเหลืองเนื้อออก เหลืองๆครับออกเนื้อเหลืองครับตรงนี้ครับนี่นะ นี่คือเอกลักษณ์นะครับเขาจะมีอะไรอยู่อีกปนกันอีกนะ เป็นดำเป็นแดงเป็นขาวเป็นน้ำตาลนั่นเห็นไหมครับนี่ครับสภาพแบบนี้เนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของ1516นะครับ ตีไล่ปีนะครับไล่ปีนะครับบางคนเขาก็เหมารวมเป็น15ไปเลยนะครับนี่ครับทอง ปิดทองจะเป็นแบบนี้ทุกคนทุกท่าน เสน่ห์มนต์เสน่ห์สุดๆมากเลยนะครับดูนะ อุ้ย นี่ครับ อันนี้เขาเรียกปิดทองครับทุกคนปิดทองครับปิดทอง นี่ครับปิดทองครับ ส่วนอันนี้ห่อทองครับอันนี้ห่อทอง นี่ห่อทองครับ ต่างกันนะเอาเรียกใหม่เนาะทีนี้เนาะจะได้สื่อสารกัน ชัดเจนอันนี้ห่อทองครับอันนี้ปิดทองครับ เช่นเดียวกันกับพวกนี้นะเช่นเดียวกันกับ อันนี้นะ เดี๋ยวให้ดู เอาสักตัวอย่างหนึ่ง อันเนี้ยนะครับนี่นะ นี่ก้นกริ่งชินบัญชรนะครับเห็นไหมครับนี่ครับ นี่เขาเรียกว่าปิดทองปิดทองคำเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับ นี่เขาเรียกปิดทองครับ ถ้าห่อก็จะเป็นเหมือนเมื่อสักครู่นี้นะที่ห่อรูปหล่อ สวยงามครับปรากฏในกิ่งใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้ด้วย โอเคนะครับก้นคดสลาแล้วก็นำกลับเลขแล้วแต่วาระเขา นะครับอันนี้เป็นกิ่งชินบัญชรนะครับผมกิ่งชินบัญชร ตัวนี้เป็นเนื้อนวะนะทุกคนครับ หรือจะเป็นแบบนี้เขาก็เรียกว่า นี่นะครับ เขาก็เรียกว่า ปิดทองครับนี่ครับดูก้นนะ นี่ครับมนต์เสน่ห์นี่ครับปิดทองครับสวย สวยมาก อ้าวตามนี้นะครับผมคราวนี้ก็เอามาสื่อภาษาเรียกกัน นะว่ามันห่อทองเอ้ยห่อทองหรือปิดทอง ครับห่อเขาจะเป็นแบบนี้นี่ครับนี่ห่อนะแบบนี้ห่อนะ นี่ครับห่อครับนี่นี่นี่ ส่วนพวกนี้ปิดอันนี้ก็ปิดเห็นไหมครับนี่ก็ปิดทองครับ นี่ก็ปิดทองเหมือนกันนี่สวยงามครับ นะนับวันยิ่งหายากเข้าไปเรื่อยๆอันนี้เป็น หนุมานเนื้อนวะนะครับก้นทองนะภาษาเขาก็เรียกรวมไปเลยว่าก้นทองคำก้นทอง ก้นทองคำโอเคนะเอาสำหรับ คลิปนี้ทักทายพูดคุยแลกเปลี่ยนเรียนรู้เสวนากันไปนะครับฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครที่อยากจะเข้าไป พูดคุยแลกเปลี่ยน มงคลกัน นะครับในกลุ่มศิษย์ศรัทธาอนุรักษ์บารมีหลวงปู่ทิมก็ยินดีอย่างยิ่งนะครับเดี๋ยวผมจะฝากลิงก์ เอาไว้ท้ายคลิปนี้นะครับรวมทั้ง แอดไลน์นะเผื่อว่าใครอยากจะไปทักทายเขาก็จะมีกลุ่มแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันอยู่ นะครับผมเอาละวันนี้นะ ช้าแต่ก็มาอยู่เนาะโอเคนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยเด้อทุกท่านทุกคนครับบุญรักษาครับบารมีหลวงปู่ทิมคุ้มครองพบกันใหม่ในคลิปต่อไปขอบพระคุณมากมายครับสะออนอุดร TV ครับ